สิ่งที่ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิทำไม่ได้โดยธรรมชาติ คำสอนของพระพุทธเจ้า ภิกษุทั้งหลาย ฐานะที่ไม่อาจเป็นไปได้โดยธรรมชาติ หกประการเหล่านี้มีอยู่ หกประการเหล่าไหนเล่า หกประการคือ ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ไม่อาจเข้าถึงสังขารไรๆ โดยความเป็นของเที่ยง ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ไม่อาจเข้าถึงสังขารไรๆ โดยความเป็นของสุข ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ไม่อาจเข้าถึงธรรมะไรๆ โดยความเป็นตัวตน ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ไม่อาจกระทำอนันตริยกรรม ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ไม่อาจหวังการถึงความบริสุทธิ์โดยโกตุหลมงคล ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ไม่อาจแสวงหาทักขิไณยบุคคลภายนอกจากศาสนานี้ ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แล ฐานะที่ไม่อาจเป็นไปได้หกประการ